เปิดมาด้วยบรรยากาศของสงกรานต์นะครับแหมตอนแรกนึกว่าจะลำเข้ามา
ใช่กะว่าจะลำเข้ามาแล้ว
อ้าวสงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันนะครับเชื่อว่าหลายคนเดินทางกลับบ้านบางคนเดินทางไปเที่ยว
<laughs> ครับ
วันนี้ข่าวเช้าของเราเช็คสถานที่ให้เพื่อหลายๆคนบอกเอ้ยฉันจะไปเที่ยวที่ไหนดีนะครับเอา
ใช่ อืม
จุดแรกแนะนำนิดนึงคุณผู้ชมดูที่หน้าจอนะครับไปที่ไหนดีนะครับข้าวสารไหมนักท่องเที่ยวเยอะหลายคนอยากจะไปเล่นถนนข้าวสาร
เออ ใช่ ครับ
ข้าวสารนี่จัด 13 ถึง 15 เมษายน เที่ยงวันจนถึง 3 ทุ่มนะครับ
อืม
ใครไปข้าวสารได้ไป
ใช่แล้วนะฮะนอกจากข้าวสารแล้วก็ยังมีใกล้เอามาในเมืองหน่อยละกัน
ครับ
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็มีการจัดกิจกรรมเหมือนกัน 13-14 เมษายนนี้นะฮะหน้าห้างเลยก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยตกน้ำไปร่วมกิจกรรมกันได้นะฮะแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตฟรีจากเหล่าศิลปินมาร่วมสนุกกันด้วยนะฮะ
ครับ อ้าวจะไปสีลมฮะสีลมเนี่ยคุณผู้ชมเขาจัด 13 14 นะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับสีลมเนี่ยเขาจะจัดจนถึงประมาณสัก2
ครับ
ทุ่มนะฮะอ้าวถึงแค่ตรงจุดนั้นเท่านั้นเอง
อืม ใช่
ไอคอนสยามนี่เขาบอก12 วันรวด
ใช่ยาวๆไปเลยนะ
10 ถึง 21 เมษายนและที่สำคัญไอคอนสยามเนี่ยจะมีเหล่าดาราศิลปินมาแสดงคอนเสิร์ตเยอะมาก
ครับ เพียบเลยนะฮะอีกหนึ่งจุดคุณผู้ชมครับถนนราชดำเนินกลางนะฮะและท้องสนามหลวงกับงานมหาสงกรานต์
ครับ
World Water Festival จัดตั้งแต่ 11 ถึง 15 เมษายนจัดกันแบบเต็มๆขบวนพาเหรดกว่า 20 ขบวนด้วยนะฮะ
อ้าวคุณผู้ชมครับพูดถึงสงกรานต์เข้าบรรยากาศสงกรานต์ดีกว่าแหมถ้ามีเพลงคลอไปได้จะดีมาก
ครับ ใช่ขอเพลงหน่อยได้ไหมฮะ
นี่สงกรานต์มาแล้วนะครับใครหลายๆคนบอกเอ๊ะนี่สงกรานต์แล้วยังสงกรานต์แล้วนะครับภาพที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นขบวนอภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะครับบริษัท kingpower เขาร่วมกับกทมและก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาจัดกันที่ไหนเมื่อวานหลายคนอยู่แถวนั้นนะครับแถวย่านรางน้ำ
<laughs> ครับ
ก็มีหลายคนนะเมื่อสักครู่ก็มีคุณโบเมลดามีพีพีกฤษฏ์มีอิงฟ้านี่โอ้โหสวยงามกันหมดเลยนะครับเขาใช้ชื่องานนะครับม่วนหนุกสุขคัก
โอ้
จัดขึ้น6 วัน 6 คืน
อืม
11 ถึง 16 เมษายนนะครับนี่ให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศสงกรานต์แบบนี้นายกรัฐมนตรีควงใครไปควรคุณอุ๊งอิ๊งนะครับเป็นรองประธานซอฟต์พาวเวอร์
ครับ ครับ
เมื่อวานนี่ไปแบบนี้นะครับก็คือไปเปิดงานสงกรานต์นะครับจำกันได้ไหมยูเนสโกขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทยแล้วนะครับแล้วก็แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยจะเดินหน้าผลักดันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับท่านนายกก็เน้นย้ำเรื่องของเมาไม่ขับนะครับ
อืม ครับ อืม
นี่
นี่นะฮะก็เป็นการเปิดงานนะเทศกาลสงกรานต์ที่
ครับ
kingpower รางน้ำอีกหนึ่งกิจกรรมคุณผู้ชมครับก็คือมหาสงกรานต์
ครับ
World Water Festival 2024 เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ปี 67 นี้ที่ถนนราชดำเนินกลางและก็ท้องสนามหลวงนะฮะ
ครับ เอ๊ะอันนี้ใคร
เนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชมครับคือมีแอนโทเนียมาด้วยเป็นนางสงกรานต์ปีนี้ไงฮะ
คุณแอนโทเนีย ครับแอนโทเนียโพซิล
ใช่นะครับก็มาร่วมสนุกกันนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกพาเลทมีจัดกันกว่า 20 ขบวน
ครับ
ขบวนแรกก็คือ ด้วยความสิริมงคลกันก่อนเป็นพระพุทธรูปนะฮะหลวงพ่อทองคำจากวัดไตรมิตรนี่ก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปองค์สำคัญด้วยแล้วก็มีเทพีสงกรานต์อย่างที่บอกนะฮะตามภาพเมื่อกี้ก็คือคุณแอนโทเนียโพซิลรองอันดับ1 Miss Universe 2023 แต่งตัวเป็นนางสงกรานต์ด้วยนะฮะก็สร้างสีสันกันทีนี้มันจะมีพาเหรดอีกหลายจังหวัดคุณผู้ชมครับเขาก็จะมีการจัดการตามธีมของจังหวัดของดีของจังหวัดมาร่วมแห่กันตลอดเส้นทางก็สร้างความสนุกสนานนะฮะนอกจากนี้คุณผู้ชมครับมีอีกหนึ่งไฮไลท์
ครับ ครับ
คุณฟ้านปิงปิงนะฮะ
อ๋อฟ้านปิงปิงมา
มาด้วยเลยนี่
อ๋อนี่ไงฟ้านปิงปิง
โอ้โหสวยไม่สวยตลอดเลยนะคนนี้นะฮะเนี่ยก็มาขึ้นเป็นแบบว่ามาโชว์อยู่ในขบวนพาเหรดด้วยก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวจีนกันด้วยนะฮะ
โอ้ คนจีนเนี่ยบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะเขามาเที่ยวสงกรานต์บ้านเราเนี่ยเยอะ
ครับ ใช
แล้วก็เอาฟ้านปิงปิงมาเนี่ยมันก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ทั่วโลกได้รู้
่ ครับ
คนจีนก็จะได้มาเที่ยวสงกรานต์เยอะๆนะครับ
ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นที่นี่จัดกันนะฮะตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง4 ทุ่มเลยไปร่วมสนุกกันได้เต็มที่เลยนะฮะ
อ้าวหรือจะไปชลบุรีดีคุณผู้ชมครับพัทยานี่จริงๆเขาก็เริ่มเล่นมาแล้วนะคุณผู้ชมนะเขาบรรยากาศก็คึกคักคนก็ทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินี่
ครับ อืม เนี่ย
คุณยศเคยไปไหม
ไม่เคยไปที่พัทยาเลย
ผมเคยไปพัทยา
เป็นไงฮะสนุกไหมฮะ
สนุกดีฮะแต่ส่วนมากเนี่ยพัทยาตอนที่เคยไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของวันหลงวันไหลต่างๆ
อ่า
อันนี้เนี่ยจริงๆคือพัทยาเนี่ยเขาก็เปิดมา
ครับ
เล่นมารู้สึกว่าจะเปิดมาตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะที่พัทยาสาดน้ำแบบนี้ฝรั่งชาวต่างชาติไปพัทยาในสนุกสนานนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะตรงหาดพัทยาซอย789เลียบชายหาดนะผู้ประกอบการนี่เห็นไหมคุณผู้ชมเอาถังนงถังน้ำอะไรมานี่เราไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มานานนะ
อืม ใช่เพราะตั้งแต่ช่วงโควิดมาก็ไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้เลย
อ้าวดับร้อนนะ
ดับร้อนใช่คลายร้อนกันในช่วงที่มันร้อนจัดๆนะฮะ
ดับร้อนกันได้ แม่อยากไปภาพนี้จังเลย
โอ้ <laughs> เดี๋ยวลองดูคุณผู้ชมครับนี่เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งที่กันที่เชียงใหม่
ครับ
บรรยากาศตอนนี้ ชาวเมืองรวมไปถึงนักท่องเที่ยวเริ่มเล่นน้ำกันแล้วด้วยเหมือนกันนะฮะ
ได้แล้วนะเชียงใหม่นะ
ใช่ที่ถนนท่าแพเขาก็เริ่มมีการฉีดน้ำกันแล้วมีการติดตั้งอุโมงค์น้ำให้กับคนที่ไปเล่นน้ำกันรวมไปถึงเริ่มมีการทดสอบแล้วนี่คือบรรยากาศอุ้ยดูสนุกไม่แพ้กับชลบุรีเลยนะ
ครับ อ้าว
เนี่ยแสงสีเสียงมาเต็มมาก
คึกคักมาก
แม้จะเป็นเพียงแค่การซ้อมเฉยๆยังไม่ได้เปิดงานจริงแต่นักท่องเที่ยวก็เริ่มเล่นกันแล้วส่วนวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ12 เมษายนเชื่อว่าทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวเชียงใหม่ทุกคนเริ่มเล่นน้ำกันแล้วนะฮะ
ครับพาคุณผู้ชมลงใต้กันหน่อยไปสงขลาจริงๆสงขลาเขายังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะคุณผู้ชมแต่
ครับ
ดูภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวมาแล้ว
โอ้โห มากันแน่นเลยนะ
ฉันก็อยากจะอะไรนะไปดื่มไปดิ้ง
ครับ
ฉันก็อยากจะไปดื่มไปดิ้งไปสนุกสนานนะครับนี่เป็นบรรยากาศที่สงขลานะครับแต่หลายคนก็บอกเหมือนกันน้ำนี่น้ำที่นักท่องเที่ยวเอามาฉีดไอ้น้ำที่มันอยู่ในถังต่างๆเนี่ยคุณผู้ชม
ครับ
ถ้าเป็นปืนไอ้น้ำที่เอามาใส่ในปืนฉีดน้ำ20
ในปืนเนี่ย
บาท
โอเคค่าเติมใช่ไหมฮะ
ค่าเติมแพงไหมอ่ะคุณผู้ชม
20 บาทถ้าน้ำในกระบอกปืนผมว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
อ้าวแต่เป็นถ้าน้ำถังเนี่ย ราคาถังละ 500 และ 1,000 บาท
โอ้โฮ
แพงเหมือนกัน
ก็แพงเหมือนกันนะ
จังหวัดบ้านคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า
เออ
น้ำช่วงนี้หายากอะคุณผู้ชม
ใช่
500 ถึง 1,000 เอานานๆที
ไม่เป็นไรหรอกปีละครั้ง
ไม่เป็นไรนานๆทีเพื่อความสนุกสนานนะเราอยากให้คุณผู้ชมเปิดมาช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยความสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม ครับ